ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ Donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ เขาเดิมทีเป็นเงาที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลซันคูเปอร์ ฆาตกรรมลอบวางเพลิงจารกรรมเหมือนกับโค้ชชื่อของเราเงา เราคือคนที่ทำเรื่องสกปรกด้านมืดทั้งหมด หลังจากอุทิศทั้งชีวิตให้กับตระกูล ในที่สุดก็ถูกหักหลังโดยตระกูล
ซันคูเปอร์แกในฐานะเงาของตระกูลด้วยความเห็นแก่ตัวได้ทรยศต่อตระกูลร่วมมือกับศัตรูอย่างลับๆในนามผู้นำคนใหม่ของตระกูลคูเปอร์ ฉันขอสั่งประหารแกทันที
ทิ่มแทงหัวใจด้วยดาบหมื่นเล่ม ถูกหลอกลวงโดยเจ้านายที่ไว้ใจที่สุด
ฉันจะบอกความจริงให้นะ นับตั้งแต่วันที่พวกแกกลายเป็นเงา ฉันก็ร่ายเวทมนต์สัจจะเงาใส่พวกแกเอาไว้แล้ว
ดูดซับศักยภาพของเขาเป็นสารอาหาร ช่วงชิงพรสวรรค์ของเขามาใช้ตนเอง
ความสามารถทั้งหมดของพวกแกจะถูกมอบให้กับฉัน ส่วนความเสียหายทั้งหมดที่ฉันได้รับ จะตกเป็นภาระของพวกแก
สุดท้ายเขาก็ไม่ยอมรับชะตากรรมของตัวเอง ย่า พร้อมลากทุกคนที่ลุมโจมตีไปกับเขา ย่า แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่รอดอยู่ดี โชคดีมากที่ได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งโดยบังเอิญ ความเกลียดชังทำให้เขากลับมาจากนรก กลับมาสามขวบอีกครั้ง เขาสาบาน ในชีวิตนี้ฉันจะไม่ยอมให้ตัวเองทำผิดพลาดแบบเดิมอีกแล้ว ฆ่าคนรับใช้เร็วๆย่า อ้า ขับไล่สัตว์ประหลาด เจ้ามนุษย์บ้าตายซะเถอะ ย่า ความบ้าความตายนี่แหละตัวตนของฉัน ย้อนรอยความสัมพันธ์ชาติก่อน จากนี้เป็นต้นไปอลันคูเปอร์เป็นเงาของฉัน ลูกนอกสมรสของตระกูลที่ทุกคนรังเกียจ สายตาฉันจะโอหังใหญ่แล้ว ไอเด็กเวรที่คนยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำดังแก กล้าดียังไงมาต่อต้านฉัน นักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปที่ทุกคนหวาดกลัว มาแล้ว ตาต่อตาฟันต่อฟัน โอกาสแก้แค้นมาถึงแล้ว ซันคูเปอร์ เงาที่มีประโยชน์ที่สุดของตระกูลคูเปอร์
ซันคูเปอร์ แกในฐานะเงาของตระกูล ด้วยความเห็นแก่ตัว ได้ทรยศต่อตระกูล ร่วมมือกับศัตรูอย่างลับๆ ในนามผู้นำคนใหม่ของตระกูลคูเปอร์ ฉันขอสั่งประหารชีวิตแกทันที
พวกแก ย่า ฮ่า ฉันอุทิศทั้งชีวิตเพื่อตระกูล เสียสละทั้งชีวิตก็เพื่อตระกูล มันจะจบแบบนี้จริงๆเหรอ ฉัน ซันคูเปอร์ หากชีวิตหน้ามีจริง ฉันจะฉีกพวกแกทุกคนให้เป็นชิ้นๆ
เออฮึบที่นี่ที่ไหน นรกเหรอ แต่ทำไมถึงรู้สึกคุ้นเคยอย่างนี้ล่ะ
รีบล้างตัวซะ จะมีคนมาพาตัวแกไปเร็วๆนี้ นี่แน่ สายตาแกชักจะโอหังเกินไปแล้ว ไอเด็กเวรที่คนยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำอย่างแก กล้าดียังไงมาต่อต้านฉัน
ไอ้เด็กเวรงั้นเหรอ <laughs> กลับมาสามขวบอีกครั้ง <laughs> ฉันซันคูเปอร์ เกิดใหม่จริงๆ
ชีวิตก่อน ฉันคือเงาของตระกูลคูเปอร์ เมื่อเทียบกับเงาคนอื่นแล้ว ฉันได้รับการฝึกฝนที่หนักหน่วงที่สุด จากตระกูลตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ฆาตกรรม ลอบวางเพลิง จารกรรม เหมือนกับโค้ดชื่อของพวกเรา เงา คือคนที่ทำเรื่องสกปรกด้านมืดทั้งหมด เพื่อการตอบแทน ตระกูลได้มอบความมั่งคั่งและเกียรติยศให้แก่เราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นเราเงาจึงยินดีที่จะทำแม้ว่าจะต้องเจ็บปวดก็ตาม ในฐานะลูกนอกสมรสของตระกูล ฉันตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะเปลี่ยนชะตากรรมจากการถูกรังแก
ย่า
แต่ด้วยพรสวรรค์ห่วยๆของฉัน ฉันจึงฝึกฝนอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อชดเชยมัน เนื่องจากถูกละเลย ดังนั้นฉันจึงได้เริ่มที่จะต่อสู้เพื่อตระกูล เพื่อทำคำสั่งให้สำเร็จ ฉันจึงตัดหัวของศัตรูและสังหารหมู่คนทั้งเมือง ในที่สุดหลังจากการสังหารครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันก็ได้รับชัยชนะมาสู่ตระกูล ฉันคิดว่าตระกูลจะต้อนรับการกลับมาของฉันด้วยรางวัลอันล้ำค่า ไม่คิดเลยว่า จะถูกใส่ความ
ซันคูเปอร์ แกในฐานะเงาของตระกูล ด้วยความเห็นแก่ตัว ได้ทรยศต่อตระกูล ร่วมมือกับศัตรูอย่างลับๆ ในนามผู้นำคนใหม่ของตระกูลคูเปอร์ ฉันขอสั่งประหารแกทันที
และความจริงเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของเงา
ฉันจะบอกความจริงให้นะ นับตั้งแต่วันที่พวกแกกลายเป็นเงา ฉันก็ร่ายเวทมนต์สัจจะเงาใส่พวกแกเอาไว้แล้ว ศักยภาพของแกที่เติบโตขึ้น จะป้อนส่งมาให้ฉันอย่างต่อเนื่อง ส่วนความเสียหายทั้งหมดที่ฉันได้รับ จะตกไปเป็นภาระของพวกแก ส่วนเรื่องเกียรติยศและเงินทอง มันก็แค่หลอกพวกคนโง่อย่างพวกแก ให้ทำเรื่องสกปรก ฮ่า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 
ยา ในที่สุดด้วยความโกรธฉันพยายามเหวี่ยงดาบสุดท้ายออกไป
ฮึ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 
แม้ว่าฉันจะเข้าใจเรื่องเวทมนต์เลือดพลิกกับสัจจะเงาแล้วก็ตาม แต่ชีวิตของฉันก็จบลงด้วยมัน
ดังนั้นในชีวิตนี้ฉันจะไม่ยอมให้ตัวเองทำผิดพลาดแบบเดิมอีกแล้ว หิวจัง เหมือนจะไม่ได้กินอะไรมาสามวันแล้ว กินหนูตัวนี้เพื่อบรรเทาความหิวไปก่อนกันแล้วกัน ในสนามรบในชีวิตก่อน เนื้อหนูมีรสชาติอร่อยกว่าเนื้อมนุษย์มากเลยล่ะ ฮึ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 
โอ้ยไอเด็กเวน นายน้อยอลันต้องการพบแก มากับพวกเราซะ
เวลานี้ในชีวิตก่อน ฉันถูกเลือกให้เป็นเงา แต่ความทรงจำเกี่ยวกับพิธีคัดเลือกหายไป มันจะต้องเป็นช่วงเวลานี้แน่ ที่ฉันได้รับเวทมนต์เลือด สัจจะเงา อย่างไรก็ตาม
บัดซบไอเด็กเวนนี่ แกเป็นหมาหรือไงฟะ จับมันไว้ให้ไว ไอหมาบ้าเอ้ยอย่ามาอวดดีนะ
ฮึบ
อาอา แก ไอเด็กนี่มีพรสวรรค์ระดับอย่างนั้นเหรอ
<laughs> โอกาสแก้แค้นมาถึงแล้ว
สัจจะเงาเป็นเวทมนต์เลือดโบราณที่ผู้ล่าแห่งเจ้าสัจจะจะต้องจ่ายเลือดเล็กน้อยเพื่อทำให้เป้าหมายกลายเป็นเงาของตนเอง เงาจะไม่สามารถทำร้ายเจ้าแห่งสัจจะได้และจะได้รับความเสียหายแทนเจ้าแห่งสัจจะ ซึ่งในขณะเดียวกันการเติบโตและความสามารถของเงาทั้งหมดจะถูกส่งให้กับเจ้าแห่งสัจจะ เนื่องจากคุณสมบัติของเวทมนต์นั้นโหดร้ายเกินไปจักรวรรดิจึงออกคำสั่งเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน ให้ทำลายกรีมัวทั้งหมดที่มีบันทึกของสัจจะเงาและห้ามใครก็ตามใช้สัจจะเงา ขยะเอ้ย อ้า แม้แต่สุนัขป่าพวกแกยังถูกมันเหยียบย่ำคิดว่าตระกูลคูเปอร์เลี้ยงพวกแกไว้ฟรีๆหรือยังไงกันฮะอลันคูเปอร์แปดขวบผู้สืบทอดตระกูลคูเปอร์ ขอโทษขอรับน้อยๆ ผู้น้อยทำงานล้มเหลว แกกล้าดียังไงมาแตะต้องคนของนายน้อยผู้นี้ ใครก็ได้เอาไอ้เวรนี่ไปขังไว้ในคุกใต้ดินที ขอรับ เดี๋ยวก่อนอาลัน เด็กคนนั้นไม่ได้รับการดูแลตั้งแต่เขายังเด็กเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะทำเรื่องบ้าๆแบบนั้น เฮราคูเปอร์นายหญิงแห่งตระกูลคูเปอร์ แม่ของอลันคูเปอร์ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาลงโทษเขา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพิธีสาบานตน อย่าลืมที่แม่บอกลูกสิ วันนี้เราจะทำอะไรให้สำเร็จ อะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมแม่ต้องเลือกไอ้ลูกนอกสมรสต่ำต้อยนี้มาเป็นเงาของเราด้วย ฉันจะต้องหาโอกาสกำจัดมันทิ้งให้จงได้ ขอรับท่านแม่ โอเค งั้นแม่จะพาคนออกไปก่อนนะ ไม่รบกวนลูกแล้วละ อนาคตของผู้นำตระกูลน้อยของเรา <laughs> เคลียร์พื้นที่เหลือเพียงแค่นายน้อยอลันคนเดียวเท่านั้นที่เหลือออกไปได้คาถาเก็บเสียงอย่าให้ใครรบกวนนายน้อยได้ล่ะ ขอรับท่านผู้หญิง <coughs> นับจากนี้ไปพวกนายทุกคนคือสมาชิกของกองทัพเงา มาสาบานตนเพื่อตระกูลของเรากัน
สาบานตนในงามของเงา เราจะอุทิศชีวิตให้กับตระกูล ทุกสิ่งที่เรามีนั้นมอบให้ตระกูล คำสั่งของตระกูลคือที่สุดเสมอ
เพื่อตระกูล <laughs> ไอ้พวกโง่เอ้ยน้ำยากับน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ยังแยกไม่ออก ความสามารถของพวกแกจะถูกมอบมาให้กับฉัน ส่วนความเสียหายทั้งหมดที่ฉันได้รับ จะตกเป็นภาระของพวกแก <laughs> ฉันรู้สึกได้ถึงพลังงานที่หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของฉัน สัจจะเงา สำเร็จแล้วงั้นเหรอ ไม่คิดเลยว่าจะง่ายขนาดนี้ ฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆต้องรีบบอกข่าวดีให้กับแม่รู้แล้ว ท่านแม่ เออ ทำไมขยับขาไม่ได้ หรือว่าจะเป็นผลข้างเคียงจากการใช้สัจจะเงา ทำไมท่านแม่ไม่เคยบอกข้าเลยล่ะ ท่านแม่ท่านแม่
แกนี่มันขี้ขลาดจริงๆ ซ่อนอยู่แต่ข้างหลังแม่เสมอ
เอ๊ะ
น่าเสียดาย แม่ของแกไม่ต้องการให้แกถูกรบกวน จึงได้คาถาเก็บเสียงเอาไว้ ไม่ว่าแกจะกรีดร้องสักแค่ไหน ก็ไม่มีใครได้ยินหรอก ฮึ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 
ซัน คูเปอร์ แก แกตื่นขึ้นมาได้ยังไงแล้วทำไมแกถึงรู้จักสัจจะเงาได้
ฮึฮึฮึกลัวเหรอ ฉันรู้มากกว่านั้นอีก ถ้าฉันพลิกกลับสัจจะเงา แกจะตอบสนองยังไงนะ ย่า
หัวใจของฉันเจ็บมาก ทำไม แก แกทำอะไร หยุดนะอ้า
ฉันทำอะไรงั้นเหรอ ในชีวิตก่อน ฉันจ่ายด้วยชีวิตของฉัน เพื่อเอาทุกอย่างกลับคืนมา แต่ในชีวิตนี้ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน
อ้า ท่านผู้หญิงคาถาแตก เอ๊ะ อลัน ท่านผู้หญิง ร่างกายของนายน้อย สุขภาพแข็งแรงดีขอรับ เป็นเพราะใช้พลังเวทมากเกินไป เขาจึงเป็นลมชั่วคราวขอรับ ส่วนเหตุผลที่ว่าเหตุใดทำไมคาถาเก็บเสียงแตก เพราะมีหนึ่งในคนรับใช้ฟุ้งซ่านขณะที่ไล่คาถา กับผมได้สั่งประหารชีวิตผู้นั้นไปแล้วขอรับ เข้าใจแล้ว เอาศพไปให้สุนัขทานซะ ขอรับ อย่างไรก็ตามท่านผู้หญิง ที่ดูเหมือนว่านายน้อยจะไม่สบายท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ยังเป็นแค่เด็ก การทำเช่นนี้ ย่อมมีภาระทางจิตใจยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้น แต่กลับจำไม่ได้ อะ อลัน ลูกไม่ต้องรู้สึกเสียใจกับเงาหรอกนะ ในโลกใบนี้ ผู้อ่อนแอย่อมตกเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่ง ซึ่งลูกก็คือ เสียใจงั้นเหรอ ผมคือผู้นำในอนาคตของตระกูลคูเปอร์ สวะพวกนั้นเกิดมาเพื่อสละชีวิตของพวกมันเพื่อผมน่ะ สมควรแล้ว ใช่ไหมขอรับ ท่านแม่ <laughs> สมกับเป็นลูกชายของฉัน ใช่จ้าใช่จ้า อยากได้รางวัลอะไร บอกแม่มาได้เลยนะ เย้ ท่านแม่ใจดีที่สุดเลย
โอ้ ความรักระหว่างแม่ลูกช่างลึกซึ้งจริงๆ แต่น่าเสียดาย จากนี้เป็นต้นไปอลันคูเปอร์เป็นเงาของฉัน <laughs> ในชีวิตก่อน ตอนที่ฉันออกรบเพื่อตระกูล ฉันได้พบบันทึกสารบัญเวทมนต์เลือดของสัจจะเงา ฉันอุทิศมันให้กับตระกูลด้วยความยินดี โดยไม่เคยคิดสงสัยเลยว่าตัวเองจะเป็นเหยื่อสังเวย โชคดีที่ฉันอ่านเนื้อหาในหนังสือหมดแล้ว บวกกับประสบการณ์การฟื้นพลังจากชีวิตก่อน สิ่งที่ฉันจะทำก็แค่ เพียงแค่หยดเลือดนิดหน่อย เพื่อพลิกกลับสัจจะเงา สลับตำแหน่งของฉันกับอลัน แต่ถึงกระนั้น ในตอนนี้ด้วยอายุสามขวบของฉันยังอ่อนแอเกินไป ตอนนี้ยังไม่พอที่จะแข่งกับพวกเขา จากนี้ไป ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้น และก้าวแรกของความแข็งแกร่งก็คือ
หน้าผาไฟ นี่คือพื้นที่ทดสอบของตระกูลคูเปอร์ ที่สร้างขึ้นโดยตระกูลคูเปอร์ เอาไว้เพื่อคัดเลือกเงาที่แข็งแกร่งที่เต็มใจเสียสละตนเองเพื่อตระกูล เช่นเดียวกับที่ โพมิธีอุสที่ขโมยไฟเพื่อมวลมนุษยชาติ ยอมเสียสละตัวเองด้วยความเต็มใจให้อินทรีเทพจิกกัดทั้งวันทั้งคืน ตระกูลคูเปอร์ก็โยนเด็กพวกนี้ที่มีอายุไม่ถึงสิบปีไปที่หน้าผาไฟ ให้พวกเขาเดินผ่านหนามให้อินทรีเทพจิกกินร่างกายของพวกเขา ถึงแม้จะสิ้นลมหายใจ พวกเขาก็จะไม่ยอมแพ้ จนกระทั่งเงาแรกไปถึงจุดสูงสุด จะได้รับพรจากอินทรีเทพ ได้รับร่างกายที่ไม่มีวันได้รับบาดเจ็บ ไม่ว่าจะถูกโจมตีหรือจิกกัดแค่ไหนก็ตาม
พวกนายมีเวลาเพียงแค่สามวัน ไม่ว่าพวกนายจะใช้วิธีใดก็ตาม การทดสอบนี้มีเพียงวัตถุประสงค์เดียวเท่านั้น นั่นก็คือ
อีนอตวอลเกอร์ เจ้าหน้าที่ฝึกอบรมเงา
ไปถึงจุดสูงสุดอย่างมีชีวิต อย่าลืมเชียวล่ะ ใครที่ยอมแพ้จะถูกประหารชีวิตภายในสามวัน เอาละเหล่าเงาทั้งหลายเพื่ออนาคตอันสดใสของพวกนาย ออกตัวได้หืม เด็กคนนี้สงบและไม่รีบร้อนเลย
นี่คือซันคูเปอร์ ลูกนอกสมรสที่ลุกรานนายน้อยเมื่อวานนี้นี่
โอ้ เด็กคนนี้นี่เอง
ฮึบ ฮ่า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 เขาไม่เลือกเดินบนเส้นทางลาดสบายๆ แต่กลับเลือกปีนหน้าผาด้วยมือเปล่าแทน เกรงว่าจะตกตายก่อนครึ่งทางด้วยซ้ำมั้งเนี่ย
โง่ชะมัด ฮ่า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 
ทำไมเราไม่ไปเก็บศพเขาตอนนี้เลยล่ะ
ไม่จำเป็น จู่ๆฉันก็นึกถึงไอเดียที่น่าสนใจขึ้นมาได้ ถึงเวลาเหมาะสมที่เจ้านั่นจะออกมาแล้ว นั่นมันตัวอะไรนะ เดี๋ยวนะ นั่น นั่นคืออินทรีเทพงั้นเหรอ นั่นมัน สัตว์ประหลาดชัดๆ
หืม
เขาทำให้นายน้อยอลันโกรธพวกเรามาใช้โอกาสนี้กำจัดเขา ด้วยการยืมมือกิฟฟินกันเถอะ เพื่อให้นายน้อย อารมณ์ดียังไงล่ะ ย่อ
ใคร เจ้ามนุษย์บ้า ตายซะเถอะ ง่า ความบ้า ความตาย นี่แหละตัวตนของฉัน ฮึบ หลังจากได้สัมผัสในชีวิตก่อน ฉันก็รู้ว่า วิธีเดียวที่จะไต่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดอย่างรวดเร็ว และได้รับพรจากกิฟฟินก็คือ ควบคุมมัน
กริฟฟินสัตว์ประหลาด rank S เพศเมีย ดัชนีความอันตรายสี่ดาว ถิ่นกำเนิดหน้าผาไฟ ว่ากันว่ามันกินสมองของมนุษย์เป็นจำนวนมาก สติปัญญาจึงพัฒนาขึ้นจนสามารถสื่อสารกับผู้คนได้ และได้ทำสัญญาข้อตกลงกับตระกูลคูเปอร์ ตระกูลคูเปอร์จะจัดหาเหยื่อให้กับกริฟฟิน และกริฟฟินจะช่วยตระกูลคูเปอร์คัดกรองเงา ผู้ที่ได้รับพรจากกริฟฟิน จะได้รับร่างกายที่อยู่ยงคงกระพันดั่งทองคำ และเพชรพลอย หนึ่งลูก
ย่า กริฟฟินเป็นสัตว์ประหลาดหัวแข็งที่มีสติปัญญาเหมือนมนุษย์ ถ้าหากไม่สามารถปราบมันให้สิ้น ไม่มีทางที่ฉันจะควบคุมมันได้แน่ๆ ฮึบ ดังนั้นฉันมีเพียงต้องใช้เคล็ดลับนี้เท่านั้น ย่า ใบมีดเงา รูปแบบที่สามสแลชย่า อ้า อี โชคดีที่จับไว้ได้ บัดซบประมาทเกินไป ตอนนี้ฉันเพิ่งอายุแค่สามขวบ ไม่ใช่สามสิบปี เดี๋ยวก็เชี่ยวชาญวิชาดาบเหมือนในชีวิตก่อน ด้วยสภาพร่างกายในตอนนี้ ฉันคงจะโดนกิฟฟินตบตายก่อนที่จะเข้าใกล้ด้วยซ้ำ มีวิธีไหนที่จะไปให้ถึงถ้ำได้บ้างนะ ฮึบ พลังลมที่ทรงพลังเช่นนี้ บางครั้งที่กิฟฟินพ่นบอลลมออกมาจากปาก พลังลมของมันจะเพิ่มขึ้นจากระดับหนึ่งถึงระดับสิบ ฮึบ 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 จนกว่าจะถึงบอลลมครั้งที่สิบ อย่าว่าแต่ฉันคนเดียวเลย แม้แต่จะมีฉันร้อยคนก็หลบไม่พ้น โอ้ใช่แล้ว ในเมื่อหลบไม่พ้น ถ้างั้นทำไม ฮึบ อือ ทำไมไม่รับการโจมตีนี้ แล้วใช้พลังลมเพื่อพาไปถึงถ้ำได้ล่ะ อ้า เพื่อลดความเสียหาย ฉันจะเปิดใช้งานสัจจะเงา และในเวลาเดียวกัน ฉันจะดูดซับความแข็งแกร่งของหมอนั่นมาด้วย
นายน้อย ใครก็ได้ นายน้อยอารันเป็นลมอีกแล้ว
ฮึบ แผนสำเร็จ เข้าไปหาเจ้านั่นด่วนเลย
เจ้าปลาน้อย ไหนดูหน่อยสิว่า แกจะหนีไปไหนได้ อะไรนะ กิ้ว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 แม่จ๋าช่วยด้วย ลูกรัก
มีแค่ไม่กี่คนบนโลกนี้เท่านั้น ที่จะรู้ว่ากิฟฟิงอันทรงพลัง ลูกน้อยจะเกิดมาพร้อมกับปีกที่หักไม่สามารถบินได้
เอ๊ะแกคิดจะทำอะไรกับลูกของฉัน
วางใจได้ ฉันจะไม่ทำร้ายมัน แต่ในทางกลับกัน ฉันสามารถรักษาปีกของเขา และช่วยให้เขาบินได้
เอ๊ะ
แต่ว่าฉันมีเงื่อนไข
หัวหน้าไม่มีเสียงอะไรเลยขอรับ
เฮ้อ มันคงจะโดนกริฟฟินกินไปแล้วละมั้ง ไปกันเถอะ ไปรายงานนายน้อยอารัน พวกเราต้องได้รับรางวัลแน่ๆ
ได้เลยขอรับ
โอเค ฉันจะส่งพวกแกไปเอง
อะ
ไปรอหมอนั่นในนรก
สซันคูเปอร์
ไม่ ฉันทำตามสัญญาแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่นายจะต้องทำตามสัญญาที่นายตกลงไว้กับฉันแล้ว
อืม ไปกันเถอะ พาฉันไปดินแดนลับทางเหนือสุดของเทือกเขานี้ ดินแดนแห่งศิลา
ตามที่เราตกลงกันไว้ นายไปเอาดาบแห่งเพอริอุสอะไรนั่นมา แล้วก็ช่วยเอาเลือดของเมดูซ่าที่สามารถรักษาทุกอย่างมาให้ฉันด้วย
อืมอืมไม่มีปัญหา น่าเสียดาย เป้าหมายของฉันไม่ใช่ดาบศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ผู้ช่วยกิฟฟินด้วย สิ่งที่ฉันต้องการคือยืมมือกิฟฟินทำลายดินแดนลับแห่งนี้ ชีวิตก่อนตอนอายุครบ สิบสอง ปี นายหญิงได้ส่งกองกำลังเงามาที่นี่ เพื่อรับดาบแห่งเพอร์ซิอุสให้อารัน แต่เพราะมีรูปปั้นหินเมดูซ่าที่เปลี่ยนทุกสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นหินได้ อยู่ในดินแดนลับ เพื่อช่วยอารันหักเหการโจมตีของเมดูซ่า เหล่าเงาจึงได้รับบาดเจ็บล้มตายกันอย่างหนัก ฉันเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้ อย่างไรก็ตาม ดาบแห่งเพอร์ซิอุสยอมรับเฉพาะผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับ เอส เท่านั้น ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถหยิบมันขึ้นมาได้ แต่ในฐานะผู้มีพรสวรรค์ระดับ เอส อารันสามารถหยิบดาบขึ้นมา และสังหารเมดูซ่าได้อย่างง่ายดาย ในท้ายที่สุด อารันก็กลายเป็นอัจฉริยะที่ถูกเลือกโดยดาบศักดิ์สิทธิ์ และได้รับทรัพยากรนับไม่ถ้วน เส้นสาย และผู้ใต้บังคับบัญชาที่ภักดี แต่ในชีวิตนี้ ในเมื่อฉันไม่ได้มัน ฉันก็จะไม่ปล่อยให้อารันได้มันไป
ไหนล่ะดาบ ไหนล่ะเลือดของเมดูซ่า ทำไมเห็นแต่หินแตกๆ ประตูปิด เฮ้ไอ้หนู คงจะไม่ใช่ว่าแกกำลังเล่นลูกไม้อะไรอยู่หรอกนะ
ข- ข้างหลัง
รูปปั้นหิน บัดซบ ไอหินเวรพวกนี้มันขยับตั้งแต่เมื่อไหร่ ว้า
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว้า
มันสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ ค่อยๆ รวมกันเป็นหนึ่งงั้นเหรอ ดีโน เอนโย เพมเปรโด รูปปั้นหินทั้งสามนี้ ไม่มีอวัยวะทั้งห้า เช่นเดียวกับสามพี่น้องไกรอาย ในตำนาน พวกเธอใช้ดวงตาด้วยกันหนึ่งดวง และฟันด้วยกันหนึ่งซี่ นอกจากนี้พวกเธอและเมดูซ่าล้วนเป็นลูกสาวของเทพแห่งท้องทะเล มีอำนาจในการควบคุมน้ำทะเลได้ ดังนั้น วิ่งเร็ว
วิ่งแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ นายนี่ไปหาดาบเล่มนั้นนายเจอสิ
ก็หาอยู่นี่ไง
ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป สถานที่แห่งนี้จะต้องพังทลายลง แล้วพวกเราจะตายกันหมดแน่
ก็หาอยู่ มีอักษรรูนอยู่บนกำแพงหินตรงนั้น บางที อาจจะมีวิธีแก้ปัญหาอยู่ก็ได้ ดีมาก แบบนี้แหละ <laughs> ดินแดนลับล่มสลาย ฝังทุกอย่างเอาไว้ที่นี่ ฉันจะออกไปผ่านเส้นทางลับที่ฉันค้นพบในชีวิตก่อน แค่นี้ มันยังแรงไม่พอหรอก กิฟฟิน อักษรรูนบอกว่าให้ถอดดวงตาที่อยู่ข้างบนออก แล้วพวกมันจะหยุดโจมตี
ดวงตาข้างบนงั้นเหรอย่า ฮ่า ถอดออกเรียบร้อย ว้า กลายเป็นน้ำจริงๆน่าประทับใจ
เพราะอักษรรูนบอกว่าเพอร์ซิอุสค้นพบตำแหน่งของเมดูซ่าหลังจากที่ขโมยดวงตาของพี่น้องไกอายแล้ว เพราะงั้นดวงตาจึงเป็นจุดอ่อนของสามพี่น้องไกอายยังไงล่ะ
แล้วดาบน่ะเลือดที่สามารถรักษาลูกน้อยของฉันได้อยู่ที่ไหน มีเขียนไว้ในนั้นด้วยหรือเปล่า
ดาบงั้นเหรอ ดาบอยู่ตรงนั้น ดูสิ เพอร์ซิอุสใช้ดาบเล่มนี้ตัดศีรษะของเมดูซ่าออก เลือดสีแดงและเขียวก็ไหลออกมา เลือดสีแดงสามารถเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ในขณะที่เลือดสีเขียวสามารถรักษาโรคได้ทั้งหมด แต่นั่นเป็นเพียงตำนานสำหรับแดนลึกลับแห่งนี้ มีความลับอีกประการหนึ่ง
ความลับงั้นเหรอ
เมื่อดาบแห่งเพอร์ซิอุสปรากฏ นั่นคือวันฟื้นคืนชีพของเมดูซ่า